สององศา,าชาวพุทธบชาสักการะที่กุฏิพันธนกิจีนีก็สำคัญเราไปบมีชาสักการะบรรยากาศก็ตบดื่นเยืนสบาย ชาติสวยงามก่อตั้งมาในี เป็นทีลมลืนสวยงามทีแก็เพื่อพุทธศีลาเดี๋ยวมากูปันตแนาเจดี ขอเจ้าประดากอนนะขอเจ้ปดาปด่าเราเ่าขอได้พวกขอมาได้เลย